สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจิ๊บอีกเช่นเคยนะคะ กับครัวบ้านๆของจิ๊บค่ะ วันนี้จิ๊บจะมาแชร์วิธีการทำผัดดอกหอมอกไก่ค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ อร่อยๆเลยนะคะ วันนี้จิ๊บทำแบบคลีนๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันพืช หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะคะ จิ๊บใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ ต่อไปกระเทียมสับ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดให้กระเทียมเหลืองหอมเลยค่ะ ตอนนี้หอมมากๆเลยนะคะ พอกระเทียมเหลืองเสร็จแล้วนะคะ ใส่อกไก่นะคะ จิ๊บหั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ จิ๊บใช้หนึ่งอกนะคะ ประมาณ สามร้อย กรัมค่ะ ผัดให้อกไก่สุกเลยค่ะ พออกไก่สุกเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ใส่น้ำเปล่า สี่ถึงหก ช้อนนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครชอบน้ำเยอะหน่อยก็ใส่เยอะหน่อยค่ะ ต่อไปใส่ดอกหอมหั่นเป็นท่อนแบบนี้นะคะ สามร้อย กรัมค่ะ จิ๊บใส่พริกแดงลงไปตัดรสด้วยนะคะ สามถึงสี่ เม็ดหั่นเป็นเฉียงค่ะ ผัดให้เข้ากันนิดหน่อยนะคะ ต่อไปเราไปปรุงรสกันด้วยซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ครึ่งช้อนโต๊ะ จิ๊บจะกินจืดมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ปรุงเยอะค่ะ เพื่อนๆเพิ่มได้เลยนะคะ แล้วจิ๊บก็ใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ กับพริกไทยอีกนิดหน่อยนะคะ วันนี้จิ๊บใช้พริกไทยดำป่นค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ ทีนี้ผัดให้เข้ากันแล้วก็ชิมรสชาติตามชอบเลยนะคะ สูตรนี้ของจิ๊บจะจืดมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจิ๊บจะเน้นกินกับมากกว่ากินข้าวนะคะ ช่วงนี้ค่ะ พอผัดเข้ากันเสร็จแล้วได้รสที่เราชอบเสร็จแล้วนะคะ จิ๊บจะใส่น้ำมันงาลงไปนิดหน่อยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ อันนี้จะเพิ่มความหอม ถ้าใส่น้ำมันงาจิ๊บคิดว่าอาหารเนี่ยจะออกเหมือนอาหารจีนนะคะ จะมีความหอมขึ้นมานะคะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใส่ก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ แต่จะไม่หอมน้ำมันงาเท่านั้นเองค่ะ ต่อไปก็ผัดให้เข้ากันนะคะ อย่าผัดนานเกินไปนะคะ เดี๋ยวดอกหอมของเราจะไม่กรอบนะคะ รีบผัดให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟอร่อยๆเลยนะคะ ทำง่ายอร่อยและมีประโยชน์ด้วยค่ะ อย่าลืมไปทำกันนะคะ